ครับเรียนเรียนท่านผู้อำนวยการธีรวัฒน์นะครับ แล้วก็ท่านผู้ทรงคุณวุฒิสื่อมวลชนทุกท่านนะครับจากสำนักงานวิจัยแห่งชาติวช นะครับก็ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับสู่มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงนะครับเรามีพื้นที่อยู่ทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย ไร่นะครับในภาพของแคมปัสที่นี่นะครับแล้วก็ ท่าน เรียนท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับหลายหน่วยงานของมหาลัยทักษิณก็ก็เข้ามาร่วมงานวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ทางวช.ได้ได้มาเยี่ยมเยียน ดูในส่วนของ งานวิจัยนวัตกรรมของทางมหาลัยนะครับที่กำลังขับเคลื่อนอยู่แล้วก็ได้รับทุนสนับสนุนจากทางวช.นะครับผมกางให้เห็นภาพของการทำงานวิจัยและก็นวัตกรรมของมหาลัยทักษิณสักนิดหนึ่งนะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากวช.นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับปีงบประมาณที่ผ่านมาเนี่ยทางนักวิจัยของเราเนี่ยได้รับทุนสนับสนุนจากทางวช.เนี่ยประมาณ สิบสี่จุดห้า ล้าน นะครับในภาพของการ ขับเคลื่อนหรือว่าสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆนะครับเช่นทุนพัฒนานักวิจัยทางด้านอัจฉริยภาพรุ่นกลางนะครับทุนมหาบัณฑิตต่างๆนะครับทุน เค เอ็ม นะครับการจัดการความรู้ทั้งในส่วนของ มิติต่างๆหรือว่าผ่านจากเครือข่ายวิจัยภาคใต้นะครับที่วช.ได้ได้หนุนเสริมอยู่นะครับทุนพัฒนาชายแดนใต้ นะครับหลายๆแหล่งทุนนะครับแม้กระทั่งในส่วนของทุนยกระดับนักวิจัยสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมนะครับ Invention to Business เนี่ยภาพรวมของมหาลัยเนี่ย ในกรอบเงิน สิบสี่จุดห้า ล้านนะครับเราพยายามที่จะ สร้างนวัตกรรมนะครับใช้นวัตกรรมที่ทางมหาลัยเนี่ย มีอยู่เนี่ย install เข้าไปในส่วนของพื้นที่ต่างๆนะครับจะเห็นได้ว่าพื้นที่เป้าหมายหรือว่าพื้นที่หมุดหมายของทางมหาลัยทักษิณเนี่ยก็จะเป็นพัทลุงโพลิสนะครับสงขลาโพลิสแม้กระทั่งบางจังหวัดของสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับเพราะเรามีนักวิจัยทั้งสองวิทยาเขตก็คือวิทยาเขตพัทลุงที่ทำงานทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือว่าในมิติของสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์ที่อยู่วิทยาเขตสงขลา ก็บูรณาการร่วมกันนะครับอย่าง อย่างงานวิจัยในส่วนของการถ่ายทอดเทคโนโลยีแปรรูปข้าวสังหยดในวันนี้นะครับจริงๆพัทลุงเนี่ยเป็นพื้นที่ ปลูกข้าวสังหยดที่เป็นเป็นแหล่งกำเนิดจริงๆเพราะว่าข้าวสังหยดเป็น จี ไอ นะครับเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดพัทลุงฉะนั้นภาพของการขับเคลื่อนงานวิจัยและก็นวัตกรรมตั้งแต่ต้นน้ำทั้งในแง่ของการผลิตนะครับก็จะอยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะครับไม่ว่าจะเป็นในการผลิตในรูปแบบของอินทรีย์ซึ่งหลังๆเนี่ยยุทธศาสตร์ของจังหวัดพัทลุงมุ่งเน้นในเรื่องของยุทธศาสตร์การผลิตทางด้านอินทรีย์ในสิบปีนี้นะครับฉะนั้นภาพของ งานวิจัยก็จะไปล้อกับยุทธศาสตร์ของจังหวัดพัทลุงแล้วผลักให้เกิดการนำไปใช้ประโยชน์นะครับโดยเฉพาะในส่วนของ กลางน้ำวันนี้นะครับในแง่ของ Product การแปรรูปจากข้าวสังข์หยดที่เป็นต้นน้ำมานะครับเพราะเรามองว่าประเด็นการผลักให้เกิดการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ บี ซี จี เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ waste ต่างๆหรือว่าส่วนที่เหลือจากกระบวนการการผลิตข้าวสังข์หยดเนี่ยก็จะนำมาสู่การแปรรูปเป็น functional เป็นสารออกฤทธิ์ที่มีคุณค่าแล้วก็เซิร์ฟกับความเป็นมิติของจังหวัดพัทลุงแล้วก็กลุ่มเป้าหมายใหม่ๆที่ทางมหาวิทยาลัยทักษิณมุ่งเน้นนะครับโดยเฉพาะในส่วนของ Aging Population จังหวัดพัทลุงถือว่าเป็นจังหวัดที่มี Aging Population ค่อนข้างสูง นะครับในระดับประเทศแล้วเราก็ยังได้ได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับทางวช.ด้วยนะครับในแง่ของการถ่ายทอดเทคโนโลยีผู้สูงอายุของจังหวัดพัทลุงครับผมว่าก็เป็นโอกาสที่ดีที่วันนี้ที่ทางผอ.ธีรวัฒน์เข้ามาเยี่ยมเยียนนะครับเข้ามาเห็นถึงว่าตอนนี้มหาวิทยาลัยนะครับโดยท่านอาจารย์ดรพรวิชัยเนี่ยกำลังขับเคลื่อนโครงการอะไรบ้างแล้วก็จริงๆก็เป็นการบูรณาการร่วมกันหลายภาคส่วนในหน่วยงานของทางมหาวิทยาลัยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคณะอุตสาหกรรมเกษตรและชีวภาพเองนะครับในส่วนของ ไอโคฟิตนะครับสำนักงานส่งเสริมในส่วนของ บูรณาการร่วมกันกับในในเชิงพื้นที่ของชุมชนหรือว่าสำนักงานบริการวิชาการนะครับเราพยายามผลัก ให้โครงการนี้ไหล step up ขึ้นไป ให้สู่เป็น commercial ให้ได้แล้วก็ให้เกิดรายได้ให้กับ ท้ายที่สุดให้เกิดรายได้กับเกษตรกรหรือว่าผู้แปรรูปที่ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในส่วนของโซ่อุปทานการผลิตของข้าวสังข์หยดในวันนี้นะครับผมในภาพของการดูแลงานวิจัยและนวัตกรรมของมหาลัยทักษิณก็ต้อง ยินดีต้อนรับนะครับทางสำนักงานวิจัยแห่งชาตินะครับท่านสื่อมวลชนทุกท่านที่ติดตามเข้ามาวันนี้นะครับแล้วก็ ก็จะได้เห็นภาพถึงการ site visit ในรูปแบบของพื้นที่จริงๆที่เรามี stakeholder ต่างๆเข้ามาหนุนเสริมมากมายนะครับก็ต้องขอบพระคุณและก็ยินดีต้อนรับในที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ